ลองเล่าชื่อไม่ครับ
ตัวเนาะขอพ่อแม่
อ่า เอเชียเกนเนอร์
กูถามมึง
เอเชียเกนเอออาชีวะเกนได้
กูแฟด
เคยแหละ เคยของมึงเนาะ แล้วมึงใช้เลยครับ แล้วเรียกได้ค่ะ โอ้โหแล้ว
ไปแดก
ไม่ไม่รู้ เคยจะไปเรียนให้อะไรก็ได้มองอะไรก็ได้
เลือก เดี๋ยวกูเอาอันเก่ามา มันจะทำอะไร
กู
ของไพ่ว่าคือไก่
เหี้ยที่สุดในโลกเลยเจริญ
อ้าว ซุยมองนี้มันหนามยังวะ
แม่ลูกแม่โอ้ยมันมีตะระตะวาย
หาคุณแฟตก่อน แฟตไป
โอ้เดียว
หนานี้ได้
หาอย่างไร มาหามวยไป
คนเก็บค่ะคนเก็บ
ผู้ว่าเราเก่งได้บัวเราเก็บขยะ
วาวเก็บขยะค่ะ
อ่าฮะ
กูบาวมันสิโยนมาใส่เฮาค่ะ บักคุ้ย
อุ้ย
หัวข่วยถืออีบิวมาถือกูว่ะ
กูมีกล่องนะกูมีกล่อง เลอเลอบาเคนหลบเรา
ไอ้เคทำทำยา กูแฟตเก็บขยะเด็กน้อยก็โยนทิ้ง
ครูแพท
โอ้ย
อุ้ย โทรศัพท์ตก
บักคาเคทำโป เห็นเหมือนกูมาเห็นเปิดได้
หลบเหรอ
เออ
เอ๊ะ รังแกคนพิการ
รังแกเป็นคนพิการค่ะรังแกคนพิการค่ะ
แม่เห็นหน้านี่ส่งเขาได้นี่
รังแกคนพิการค่ะ รังแกคนพิการค่ะ หมอหานี่
ต้องเสีย
มีเงินอยู่ปะเนาะมากันนี่สิรักเลยดิ
เหมือนค่ะ
กูมาแล้ว
หนูเป็นคนได้ค่ะ